ช่วงนี้คิดถึงจังยังอยู่กับ โอฬาร พรหมใจใช่ไหมครับ เนี่ยจะจะจำไม่ได้รู้จักแต่โอโอโอเรียกกันแต่โอตลอด ผ่านมาสี่เทปห้าเทปในเทปที่ห้าแล้วเนี่ยนะ มันมีเรื่องราวเยอะจริงๆเนาะในเรื่องเก่าๆที่เล่าย้อนหลังไปคิดถึงจังก็เล่าแต่คุยแต่เรื่องเด็กกระทั่งมีแนวคิดยังไงจนได้รางวัลจนได้ กีตาร์ในรูปแบบของตัวเองจาก Fender ณตอนนี้เทปนี้จะคุยถึงมองไปข้างหน้าแล้วว่า มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆไหมเพราะว่าอยู่วงการนี้มานานแล้วมันน่าจะมีอะไรสร้างสรรค์ขึ้นมาอีก
ก็อัลบั้มชุดใหม่ทำเจ็ดปียังไม่เสร็จเลย นี่เป็นขั้นตอน demo ยังไม่ไม่เรียบร้อยเลยครับ
เจ็ดปีเหรอ
เจ็ดปีแล้วครับ ยังไม่เสร็จเลยครับ
เจ็ดปียังไม่เสร็จเลย
ทางคุณแจ็คเขาก็รออยู่ทางคริสเครเกอร์ที่อังกฤษเขาก็รออยู่เพื่อเมื่อไหร่จะ
เหรอครับ
เขาก็รอจนนี้เขาปีที่เจ็ดเจ็ด
เจ็ดปี โอ้โห
<laughs> ก็ยังทำเป็นงานบรรเลงครับงานบรรเลง
เป็นบรรเลงทั้งหมดเลยเหรอ
ครับครับ
เจ็ดปียังไม่จบเลยโอ้โห
ครับ
นึกถึงผมนึกนึกถึงนักดนตรีระดับโลกสมัยสมัยก่อน
ก็น่าน่าจะ
การทำงานของเขาเนี่ย บางคนก็ปั๊บได้เลยแต่บางคนเนี่ยใช้เวลาอย่างคุณเนี่ย ไม่ได้ง่ายๆในการจะสร้างสรรค์ผลงานแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นในแรงบันดาลใจ มันสำคัญ
ครับผม
เป็นเพลงบรรเลงด้วยอันนี้มันมันค่อนข้างจะจะหนักหน่วงพอสมควร
ผมเชื่อว่าเขาเขาเขาคงฟังออกว่า มันต้องอีกนิดหนึ่งขอฟังอีกสักสามเพลง ส่งไปสิบกว่าเพลงแล้วแต่บอกขออีกสักนิดขอขอขออีกสัก
อ๋อส่งไปสิบกว่าเพลงในเจ็ดปีเนี่ยปีละเพลงไหมหรือปีละสองเพลงหรือ
ขออีก อ๋อไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจใช่ไหม
<laughs>
มีมีอะไรสักหน่อยไหมครับที่ที่คิดว่ามัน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 เป็นเพลงที่คิดว่าไอ้เพลงนี้แหละใช่เลย
โอ้มัน
นิดนึงเป็นสไตล์ไหนเพราะว่าตอนนี้ คือคนเราเนี่ยพอผ่านชีวิตมาเยอะเนี่ยนะ ผลงานของแต่ละ ช่วงแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไป อายุเป็นตัวกำหนดเป็นตัวบอกมองโลกกว้างขึ้นทุกอย่างมันมองมี vision มากขึ้นเพราะฉะนั้นการงานการทำงานของเราก็ต้องเปลี่ยนไปถูกไหม
ไม่ต้องเล่นเยอะดีกว่า
อืมเห็นไหมแค่นี้ก็มันบอกถึงอะไรหลายอย่างมัน
<laughs>
picking อย่างนี้มัน มันเป็นเพลงชื่ออะไรสนุก
เพลงนี้ชื่อเพลงเอ่อ
เกี่ยวกับฝนไหมเกี่ยวกับ น้ำตกไหม
Baby Don't Cry
เกี่ยวกับน้ำเดี๋ยวลองฟัง
ครับผมเคยไปเห็นเด็กนั่งนั่งอยู่คนเดียวที่ป้ายรถเมล์
ครับ
ร้องไห้ท่ามกลางฝนตกแต่ไม่มีผู้ใหญ่ดูแลเลย
อืม ครับ
ผมผมเอ๊ะผมผมเคยมีสภาพแบบนั้นก็คือ โอ้แม่งสุดๆที่จะไม่รู้จะไปหาใคร
อืม อืม
ผมเห็นแล้วผมรู้สึกเลยโอ้เด็กเด็กขนาดนี้แบบอยู่ดึกๆขนาดนี้แต่ไม่ใช่
อืม
เอามาปล่อยปล่อยนะ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าเด็กหลงทางแล้วก็
อืม
ไม่รู้ได้กินข้าวหรือเปล่าเราก็จินตนาการไปเรื่อยเพราะ
อืมอืม
มันนี่มันสะท้อนบางบางเรื่องที่จะ ให้ให้ให้คน ที่จะ ปลอดภัยเมื่อเขาไปช่วยเหลือ บางทีเราเห็นคนโดนรถชนเนี่ยก็ไม่เข้าไปช่วยไปช่วยเพราะกฎหมายบังคับจะต้อง
ครับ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 
มีเรื่องมีราวที่ต้องให้ไปให้คำปักเอออะไร
คุณชนหรือเปล่าคุณมาเออคุณ
เหมือนกับไปช่วยเด็กก็ต้องคิดเอ๊ะใครใครมาปล่อยเรามาหลอกเราหรือเปล่า
ถึงเอามาเออ อืม
ดึกดื่นขนาดนี้ทำไม
ชนมาอยู่ตรงนี้อืมเป็น
ครับ
question
ผมไปลงลงไปช่วยไม่ได้เพราะผมนั่งอยู่บนรถ
ครับนั่นก็เป็นแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้น
ครับแต่เห็น ครับเห็นครับ
ศิลปินก็ต้องมีแรงบันดาลใจในการทำงานนะครับแต่เจ็ดปีที่ผ่านมา แรงบันดาลใจมันยังมีอีกหลายหลายขั้นหลายตอนต้องมีอีก ต้องไปหาที่ไหนแรงบันดาลใจอย่างเงี้ย นี่เราได้จากภาพของเด็กที่ร้องไห้อยู่ท่ามกลางสายฝน เราต้องไปดูอะไรอีกไหมไปเข้าป่าเข้าเขาไปอยู่คนเดียว
คือ เออ
ริมน้ำตก
ไอไอ
ไปดูผีเสื้อบินดูเมฆดูหมอกประชนความหนาว ความ ลำเค็ญอะไรอย่างนี้หรือเปล่าถึงจะออกมาอีกสักเพลงสองเพลง
ถ้าถ้าถ้าเราเราคิดนะมันมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ครับ
เนอะ
ครับแม้แต่นั่งคุยกันเนี่ยเรา
อืม
เรามองเห็นคนทำงาน
ไม่เรื่องปกตินะครับอะไรที่มันมันมันอยู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนเดิม ศิลปินก็ต้องไปหาแสวงหาสิ่งใหม่ๆบางคนต้องไปแต่งเพลงที่พัทยาที่หัวหิน เหมือนทวีพงษ์มณีนินที่เป็นนักแต่งเพลงคน
ปลีกตัวเองไปนั่งอยู่ไป
คนหนึ่ง ครับตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วท่านต้องไปพัทยาท่านต้องไปหัวหิน
ในในให้ใน แวดล้อม
เพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจ คุณโอ้ก็เหมือนกัน
ผมเป็นคนชอบขับรถบางทีชอบขับรถไปทั่วประเทศอะบางทีแล้วก็
อืม งั้นขับไปอีกเลยขับไปอะไรที่จะได้จบจบ เจ็ดปีแล้วผมอยากฟังแล้ว
อ๋อ
แล้วอัลบั้มนี้มันไปถึงทั่วโลกอันนี้มันเริ่มเริ่มไปเมืองนอกแล้วใช่ไหม
คือตอนนี้ คือวัตถุ คือมันเอ่อจะจะต้องไปต้องต้องไปที่นั่น
ตอนนี้ไปอินเตอร์ใช่ไหม อัลบั้มนี้ต้องอินเตอร์แล้วใช่ไหม
ครับครับจะต้องไป
ไปอัดที่อังกฤษหรือเปล่า
ครับเอ่อไม่ต้องไปอัดที่อังกฤษตอนแรกจะไปอัดที่นั่นนะ
อืมไปเถอะสนุกดีไปหา
แต่ว่าทางโน้นเขาย้ายมาที่นี่หมดแล้วที่บางสะเล
<laughs> เขาย้ายมาอ๋อที่เป็นอยู่ริมหน้าผา
ที่คาม่า ครับ
ใช่ป่ะ
ตรงของคริสกับคุณแจ็คที่คาม่า
ที่คุณจอมเขาไปทำให้ใช่ไหม
คาม่าสตูดิโอที่เอ่อใช่คุณจอมทำอยู่พักหนึ่ง
จอมเป็นคนออกแบบให้ผมรู้เอออันนี้ก็ได้ข่าวเหมือนกันว่าก็ไปทำเป็นอันใหญ่ที่เมืองนอกก็บินมาทำงานที่นี่เช่าที่นี่เป็นเดือนสามเดือนหกเดือนเพื่อจะทำงาน
ครับ ครับครับ ครับ
อ๋อคุณก็ทำตรงนั้นเหมือนกันโอ้โหระดับโลกนะ
ครับจะไป บันทึกเสียงที่นี่เหรอครับ
ครับ
ผมคิดว่า
คาดว่าจะเข้าห้องอัดเมื่อไหร่เดือนไหน
เพราะว่าน่าจะปลายปีผมน่าจะเข้าห้องบันทึกเสียงได้ครับ
ปลายปีนี้โหนานไปไหมพระเจ้านานจังเลย
ก็ ค่อนไปปลายปีครับ
เหรอเอาสรุปว่าปีหน้าเนี่ยเราได้ฟังอัลบั้มของคุณ
ครับ
คุณโอฬารได้แน่ๆนะครับเป็นอัลบั้มตอนนี้โกไปสู่ระดับอินเตอร์แล้วนะครับคงจะขายกันทั่วโลก พวกเราก็คนไทยนะครับก็ภูมิใจกับศิลปินไทยคนนี้มากๆเลย เราก็หวังว่าผลงานก็จะกระจรกระจายไปทั่วโลก แล้วก็ไปที่ยอมรับกันขอให้อัลบั้มนี้ขายได้เป็นสักเท่าไหร่ดี
อ่าอันนี้นี่
เอาสักล้าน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 คลิกก่อน
เนาะ
เอาล้านคลิกสองล้านคลิกยี่สิบล้านคลิกก่อนในใน YouTube แล้วก็มีการโหลดเป็นล้านล้านโหลด นะใน iTunes ประมาณนั้นเนาะไม่เร็วนะ
โอ้โห
<laughs>
ครับ
เอาละครับ ตอนนี้มา มา มา มาพูดถึงสังคมบ้านเราบ้าง ในฐานะเป็นนักดนตรีมา สามสิบ กว่าปีเนี่ย มันมีนักดนตรีรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาเยอะนะ มีอะไรจะฝาก อยากจะแนะนำพวกเขาไหมว่าการเป็นศิลปินเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่แค่นั้นนะ มันมีอย่างอื่นประกอบด้วยยังไงอะไร
จริงๆมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะเพราะถ้าเกิดเราเอ่อเขาเรียกว่า
อืม
การนับถือตัวเอง วิธีคิดของตัวเองเรา เรามีทุกคนมีแรงบันดาลใจหมดจากนักดนตรีที่ ทำให้เรา รู้สึกว่าเรา อยากจะเดินเดินเดินบนเส้นทางนี้
ครับ
ถ้าเราเป็นคนที่ รู้จักที่จะสร้าง รอยเท้าตัวเราเอง จะต้องมีอะไรบ้างก็คือ การที่สร้างงานตัวเอง
ครับ
ไม่ใช่เล่น ก๊อปปี้เขาตลอดนะครับต้องต้องสร้างงานวิธีการสร้างงานคือต้องแต่งเพลงเอง
อืม
นะครับ step แรกเนี่ยสำคัญที่สุดนี่คือเป็นไม่มีอะไรซับซ้อนเลยก็แต่งเท่าที่ตัวเองมีภูมิ ไม่ต้องไปแต่งทัดเทียมเพลงที่มันดังอยู่แล้วหรืออะไรต่างๆภูมิตัวเองมีภูมิตัวเองมีจินตนาการตัวเองมี perform การแสดงออก การฝึกฝนต้องไปด้วยกันได้ ไม่ใช่คิดแบบ เจเนซิสหรือคิดแบบริกเวกแมนแต่เราทำไม่ได้อะไรเงี้ย นะเราไม่มีอะไรซับซ้อนเพียงแต่ว่าเราจะต้อง นับถือตัวเอง คนเรามันจะต้องมีจินตนาการ ด้วยตัวเราเองมันจะต้องมีครับ อันนี้คือประตูไปสู่ สิ่งที่เรา ได้ยินเสมอว่าใครๆก็อยากจะเป็นแบบนั้นอยากเป็นแบบนี้ก็คือต้องเป็นตัวตัวเอง
ครับ แต่ทุกคนมันก็อย่างงี้เนาะ มันก็ทุกคนก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ เกิดมาแล้วเก่งเลย เกิดมามี มีพรสวรรค์ มีอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเนี่ย ผมเข้าใจนักดนตรีนะ หลายคนเนี่ยอยากจะเป็นอย่าง อย่าง อย่างโอ้ อย่างศิลปินเก่งๆนะ แต่บางทีเนี่ยมัน มัน <tsk> มันยังขาด อย่างที่โอ้ว่าขาดจินตนาการ ขาด ขาดความนับถือตัวเอง
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เออ
ก็ต้องมีวิธีจะดันทางลัดก็คือไป หยิบตัวรุ่นมาตรงนี้มานะ เป็นเรื่องปกติที่หยิบตัวรุ่นมาตรงนี้มามาใส่แล้วก็ทำงานให้มันเสร็จสรรพรวบยอดทีเดียวจบ
แต่ผมเออใช่ เพราะงานงานบางอย่างเราจะเห็นว่ามันฟังได้ได้ไม่นานก็จบ
อื ม ใช
แต่งานบางอย่างเราหยิบขึ้นมาฟังเมื่อไหร่รู้สึก
่
ก็ยัง
ยังประทับใจอยู่เป็นสิ่งที่เดิมนั่นก็เป็นข้อ
ประทับใจครับ นี่
ข้อคิดสำหรับนักดนตรีรุ่นใหม่นะครับ ว่าต้องนับถือตัวเอง
ทำไมเพลงอย่างเรือนแพสุขจริงอิงกระแสธาราอะไร
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
ฟังทีไรก็นึกถึงบรรยากาศแบบนั้น
อืม
ดนตรีทั้งเมโลดี้ทั้งเรื่องราวทั้งเนื้อหามันเกิดจาก สิ่งที่คนคิดเยอะๆจินตนาการทั้งนั้นนะครับ
จินตนาการ ใช่ ใช่ แต่นักดนตรีรุ่นใหม่ก็คงก็ต้องไปตามยุคตามสมัยเขานะเนาะเพราะว่าตอนนี้วัฒนวัฒนธรรมประเพณี ไอ้ไอ้กระแสต่างประเทศที่มาถาถาโถมเข้ามา
แต่มัน
เพลงมันเปลี่ยนไปหมดมันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนแนวเปลี่ยนความคิดความอ่านไปหมดแล้ว
ครับ เราก็เข้าใจว่าวิธีการที่จะทำทำอย่างไรให้เราเป็นที่รู้จัก ในในกลุ่มใหม่ๆมากขึ้นเพราะว่ามีอย่างวงใหม่ๆวงวงใหม่ๆทั่วโลกอะทำไมบางทีใช้โปรดิวเซอร์
อืม ใช่แต่ อืม อืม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  ครับ
รุ่นใหม่ๆเข้ามา
ครับ
รุ่นเก่าๆเข้ามาด้วยไม่ใช่รุ่นใหม
ผสม่ผสานอ๋อโปรดิวเซอร์เก่าเข้ามาวิธีคิดของเก่าเข้ามา
วงรุ่นใหม่แต่ใช้วิธีคิด โปรดิวเซอร์เก่าๆ ครับให้โลกสองโลกนี่มันอยู่ด้วยเพราะโลกโลกเก่าๆนี่เป็นโลก
อ่า
เต็มไปด้วยจินตนาการ
เนาะ อ่าแฟนคลับคุณเนี่ยจะติดตามเนี่ยติดตามคุณได้ทางไหนบ้าง มีอะไรให้ติดตามบ้างก็ปะ Facebook มีไหม
Facebook มีเป็นเป็นในนี่เป็นโอฬารพรหมใจครับชื่อโอฬาร O L A R N พรหมใจ
ครับเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นขึ้นตัวหนังสือให้
มีครับ โอฬารพรหมใจ
นะสำหรับแฟนเพลงแฟนคลับที่อยากติดตาม
ครับ
หรือว่าคนที่ยังศรัทธาในฝีมือของเราก็จะได้ติดตามคุณ
ใน YouTube น่าจะมีจะมีจะมีบ้างอยู่
มีอะไรแลกเปลี่ยน แล้วพูดกันถึงแต่เรื่องงานของคุณนะเอาวันว่างคุณบ้างคุณทำอะไรวะ
วันว่างอะ
เออ
วันว่างจริงๆ
เช่นเช่นว่าเฮ้ยหยุดแล้ววันนี้สบายแล้วไปทำอะไร
ก็อย่างเล่น
ปลูกต้นไม้
เล่นกีตาร์
เลี้ยงนก
เล่นกีตาร์ ซ่อมกีตาร์นั่งเล่นกีตาร์ดูปรับปรุงว่ามีอะไรที่มันเพราะบางทีเล่นกีตาร์เนี่ยเราโยนกีตาร์ให้คนอื่นรับบางทีตกลงพื้นบ้าง เราก็ต้องมานั่งซ่อมมานั่งดูอะไรใหม่
นี่คือวันว่างของคุณ
วันว่างแล้วอีกอันหนึ่งก็คือบางทีปีนต้นไม้บ้าง
อยู่กับชีวิต
ขุดดินบ้างปีนต้นไม้บ้าง
ปลูกต้นไม้บ้างเหมือนกันหรือ
ครับมีครับ มีปลูกปลูกผักที่กินได้นะครับปลูกพริก
เออ
ผมเป็นคนชอบทำข้าว
อื
วันหลังผมจะไปที่บ้าน
มเฮ้ยทำอะไรอร่อยทำอะไรอร่อยเดี๋ยวจะทำอะไรอร่อย
ที่ร้านอาหาร อาหารเหนือผมจะทำให้กิน
อาหารเหนืออะไรคือ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวหนึ่ง
โอ
ลาบห้มูแกงแค
โอ
ลาบปลาดุก
้ อ่ะได้เลย
ยำจิ้นไก่อะไรเงี้ย
ยำชิ้นไก่นะอ๋อ
หัวปลีอะไร
งั้นเปิดร้านอาหารเลย
อ๋อ
ไม่ได้ ชอบทำกับข้าวเนี่ยมันไม่ได้นะมันต้องมีอะไรสนุกสนุก
โอ้ทำกับทำกับข้าวนี่ทำมานานแล้วครับ
เหรอ
สี่สิบห้าสิบปี
ทำให้ลูกเต้ากินตลอด
ครับครับ
อืม
ลูกจะบอกว่า หรือเพื่อนๆจะบอกว่า ไม่เคยกินที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนขนาดเป็นคนเหนือบางคนนะ อย่างพ่อคุณแจ็คคุณแจ็คเล่าให้ฟังท่านเสียไปแล้วท่านเสียไปแล้วเป็นทหารจำได้ใช่ไหมเมื่อเมื่อปีที่แล้ว
อืมอืม
ผมทำขนมจีนน้ำเงี้ยวไปที่เลี้ยงที่บริษัทแจ็คซาวด์ซิสเต็ม
เออแจ็คสาว
แจ็ค แล้วก็ทำประมาณน่าจะมาสักหกสิบเจ็ดสิบคน ก็ชิมขนมจีนน้ำเงี้ยววันนั้น แจ็คก็แบ่งไปให้คุณพ่อคุณพ่ออายุร่วมน่าจะเกือบเก้าสิบ
อืม ครับ
ถามแจ็คว่าใครเป็นคนทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่มา บอกเพื่อนผมเองไงโอฬาร
อืม
พ่อบอกว่าไปบอกมันด้วยนะตั้งแต่พ่อเกิดมาไม่เคยกินขนมจีนน้ำเงี้ยวที่ไหนอร่อยเท่านี่มาก่อน
เอาแล้วเว้ยได้การแล้วอย่างนั้น ได้แล้วได้การแล้วเพราะฉะนั้นวันเกิดวันเกิดปีนี้วันฉลองอัลบั้มใหม่คุณครบเจ็ดปีเจ็ดปีแล้ว
ผมทำให้ดูเลยทำให้ดูเลย
งานเปิดอัลบั้มใหม่คุณก็นี่แหละเชิญพรรคพวกไปที่อะไรสักที่หนึ่งแล้วก็เฮ้ยมากินกับข้าวฝีมือเรา เรามาฉลองอัลบั้มใหม่กันที่จะขายไปทั่วโลก
ครับยินดีครับทำเลยผมจะทำให้ชิมเลย
นะ นะนะนะ โอ้เรามีของฝากจากโรซ่ามาฝากคุณ นะ
ขอบคุณมากครับ
มีสปาเกตตีไก่มีอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยอร่อยอร่อยทั้งนั้นทำกับข้าวเป็นแล้วไปกินดูซิว่าอร่อยพอๆกับคุณไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
นะอันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ